สิ่งที่คนสสส.มีเหมือนกันคือการมีเป้าหมายที่มุ่งความสำเร็จ การที่เราเห็นเป้าหมายเดียวกันเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นค่ะที่ต้องฟิกในเชิงวิธีการ มันคือการไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ การไม่ยึดติดกับวิธีการเครื่องมือเดิมๆ มันมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นโอกาสของการใช้ความสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบเนี่ยเอามาใช้กับเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ เข็มเพชร เลนะพันธ์ค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส.อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรักษาการผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์โอกาสหรือสำนัก 6 ค่ะ การสร้างสรรค์โอกาสอาจจะมองได้สัก 3 มิติ มิติที่ 1 ก็คือเป็นการสนับสนุนทุนเพื่อให้คนเข้าถึงทุนในการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพ มิติที่ 2 กระจายโอกาสหรือการทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงความรู้เรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ ความหมายที่ 3 ของการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยคือการทำให้เกิดกระบวนการของการพัฒนาศักยภาพของคนทำงานให้เขามีขีดความสามารถหรือทักษะของการเป็นแกนนำสร้างเสริมสุขภาพแล้วไปให้ถึงเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะ การสร้างสรรค์โอกาสจุดเริ่มต้นอยู่ที่ชุมชน อยู่ที่ปัญหาของชุมชน อยู่ที่ความต้องการในการแก้ปัญหาของชุมชน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสสส.คือการไปช่วยจุดประกาย การไปช่วยกระตุ้น การไปสานพลังเสริมพลังและทำให้คนในชุมชนเขาลุกขึ้นมาในการแก้ปัญหา มาออกแบบการทำงาน มาสร้างความร่วมมือ มาเสนอ ของงบประมาณในการทำโครงการเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาให้กับคนในชุมชน อันนี้เป็นโซนของฝ่ายสนับสนุนทั้ง 4 ฝ่ายเลยค่ะ เป็นเหมือนเสาเข็มที่ คอย support งานหน้าบ้าน สวัสดีค่ะพี่ปู ผอ.ฝ่ายบัญชีค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังของ ความมีมาตรฐาน
ชื่อวุฒิศักดิ์ครับชาจาการครับ ชื่อกล้าครับ อยู่ฝ่ายบัญชีและการเงินครับ
เป็นโซนอำนวยการที่ดูแลงานอาคารนะคะ อันนี้ก็ ทำให้เราเป็นอาคารสร้างสุข
ชื่อต้อมครับ อยู่ฝ่ายบริหารงานบุคคลครับ
ดูแลทุกคน
ดูแลทุกคนครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดุจญาติมิตร
ดูญาติมิตรใช่
ดุจญาติมิตรใช่แล้ว ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย
ตลอด 24 ชั่วโมง
24ด้วย
ใช่ อันนี้เป็นแผนก IT ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ก็ 20 กว่าชีวิตในการดูในเชิงระบบ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการผลักดันเรื่องของการใช้ตัวเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพของสสส.ไม่ได้มีภาพทีมในฝันของตัวเอง แต่คิดว่ามันต้องมีเป้าร่วม ไม่จำเป็นทุกคนจะต้องเหมือนกัน พี่ว่าความแตกต่างหลากหลายทั้งในเชิงทักษะความเชี่ยวชาญ ความคิดเห็นอันนี้เป็นประโยชน์มาก ทัศนคติสำคัญ ทัศนคติของการทำงานที่เป็น Dream Team เนี่ย คุณต้องมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กร ต่องานที่กำลังขับเคลื่อน ต่อการพัฒนาตัวเอง ต่อการทำงานเป็นทีม เรื่องสุดท้ายที่พี่คิดว่าให้ความสำคัญคือเรื่องของการสื่อสาร มันจะนำไปสู่การเสริมพลัง การส่งพลังและนำไปสู่ความสำเร็จขององค์กรค่ะ สิ่งที่มันจะต้องมาคุยกันและเจอกันบ่อยๆ คือการรับฟัง การทำให้เห็นว่าหน้าบ้านเจออะไร หลังบ้านทำอะไร การทำให้เห็นว่าทุกคนที่มีหน้าที่อยู่ในสสมีความสำคัญทำให้เขาจับต้องได้ค่ะว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันส่งผลอะไร การทำให้เขาไปเห็นกิจกรรมที่ภาคีทำไปเห็นสิ่งที่ภาคีปฏิบัติ ไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับในพื้นที่จริงๆ อันนี้มันช่วยเช็คว่าไอ้ที่เราออกแบบเนี่ยคนใช้เนี่ยตกลงในหน้างานจริงอ่ะเขาติดขัดอะไรไหมการรับฟังโดยตรงเนี่ยมันเหมือนเข้าใจกันเนาะกับอีก part นึงการไปเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันช่วยเติมมันทำให้เราใจฟูอ่ะมันเห็นว่าไอ้เล็กๆที่นั่งทำกันอยู่ทุกวันนี้ในพื้นที่อ่ะเขาได้รับประโยชน์มันเกิดประโยชน์ยังไงมันมีคำชื่นชมยังไงทำให้เขาภาคภูมิใจกับการทำงาน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เราเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าสสส.จะสร้างหรือเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนสังคมได้นะคะเราเห็นเรียกว่าพัฒนาการหรือวิธีการของการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยมันมีพัฒนาการไปตามบริบทของปัญหาไปตามบริบทของพื้นที่ตั้งแต่ ไม่มีคนรู้จักเราเลยจนเราเรียกว่าสามารถใช้สสเป็นเครื่องมือในการสร้างกระแส การตื่นตัวเรื่องสร้างเสริมสุขภาพทำให้คนลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพคือเมื่อชุมชนสังคมมีคนที่มีสุขภาพที่ดีพี่เชื่อมั่นว่าจะเป็นสังคมที่มีพลังเป็นพลังของการขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆไตรพลังของสสส คือพลังความรู้พลังนโยบายแล้วก็พลังสังคมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดไตรพลังมันอยู่ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยมันจะมีส่วนในการผลักดันแล้วก็ทำให้เกิดสังคมสุขภาวะได้ค่ะ หัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์โอกาสไม่ใช่แค่สสสให้โอกาสกับผู้อื่นสังคมเองก็ให้โอกาสกับสสสในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่สังคมสุขภาวะได้อย่างยั่งยืนค่ะ